อยากเก็บหมวกสามอะ เก็บได้เปล่าวะ เก็บแล้วกันเดี๋ยวมา เฮียน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงผม มีคนยิงผม
โอเคโอเคโอเค เก็บหมวกสามแป๊บ โอเคเรียบร้อยไปลุย
โอ้โหยิงกู
ไปบ้านอ่ะบ้านไหน
บ้านไหน เสียงกระตุกว่ะมันไม่รู้เรื่อง
หลังคาหลังคา
หกสิบใช่ไหมเคเค
คาเลยตรงหลังคา
ชิบหายแล้วพันมีดแล้ว
ใครได้ยินใครได้ยินเสียงอาร์ตกระตุกบ้างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนใกล้กู มีคนใกล้กูอยู่อยู่อยู่บนนี้พี่ส้มบนบ้านตรงเนี้ยมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีเลย เนี่ยอยู่ข้างบนนี้แหละมันตรงบ้าน อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
สวัสดีครับพี่ป่าเถื่อนสวัสดีครับผมอานิดสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเจอแล้วตรงระหว่างบ้านสองตัว เฮ้ยมันไม่ยิงกูอ่ะ เออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ไม่ยิงกู
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมี ตัวหนึ่ง
เห็นเห็นสองตัวเห็นสองตัว
ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลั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 ง เฮ้ย มีอีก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 ระวังระวัง
เฮ้ย หมดหมดหมด
ตายหมด
หมด เอาอยู่ไหนวะอ๋อมองไม่เห็นโทษทียิงอยู่ วิ่งหาเลยเมื่อกี้หาไม่เจอ เฮ้ย ผมนึกว่า
พี อาร์ดี เอ็กซ์ คืออะไร Paradise เหรอ
คูณแปดว่ะ
ไม่เอาแล้วโหเหลือสิบเอ็ดคนไม่ต้องใช้แล้ว
เอ็ม ยี่สิบสี่
แต่นะว่าเองสี่
เอาเอาเอา
ไม่ อ๋อจะบอกว่าถ้าไม่เอาเดี๋ยวพี่เอาเองอ่ะเอาไปเลยไปเลย พี่มี เอ เค เอส แล้วได้อยู่ ปั๊มยาน้ำแป๊บ
คูณคูณแปดเอาว่าเถื่อน
เอาได้แล้วครับผมครับ เดี๋ยวขอเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวยาน้ำอยู่ โอเคเสร็จไปลุย
พี่ใครยิงคาเมื่อกี้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปยิงอ่ะ
ไหนอ่ะ
แต่ไม่มีลูกปืน
คูณแปดเก็บแล้วใช่ปะ
ไม่มีลูกปืนขึ้นนะ
แล้ว
เก็บเก็บแล้ว เก็บ
ใครยิงคาใครยิงคาเมื่อกี้ที่เรายิงหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ยิงพี่ได้พี่ไม่พี่ใช้ เอ เค เอส โอเคผมผมโอเค
เอา
คนยิงอย่างเงียบ
อ่ะแล้วคูณส่งคูณสี่มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
เอาที่ผมเอาที่ผมผมมีคุณสี่เหลืออันนึง เดี๋ยวผมวิ่งไปให้
เออ
เงียบเลยนะปังนั่นน่ะ
เก็บปืนมาจริงวันนี้ไงได้ละได้ละได้ละ
ได้แล้วโอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ
โหวงไปหามันด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เกาะแตก
เฮีย
วงไปทางนั้น
มีเกาะมั่งไหมเนี่ย มีเกาะมั่งไหม
เกาะเกาะมี
อย่าเพิ่งยิงเปิดจุดนะ
มี มีเกาะหนึ่งอยู่ครับในบ้านสักหลังเนี่ยหาเอาได้ปะ
ได้ได้
เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งหาเอา
ได้แล้วได้เกาะสองละ
โอเคโอเค
ได้เกาะสองละ
กลายเป็นเสียงไอ้อาร์ตกระตุกกว่าเสียงพี่ส้มไม่กระตุกเฉยกระตุกแบบฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้พี่อยู่ไทยไงถ้าอยู่ นั่นก็ตกตก
ในกระตุกนี่
อาร์ตบอกแล้ว
มันเหลือกี่คนเอง
เหลือสามอาร์ตบอกแล้วพี่อย่าว่าอย่าลดหนังโป๊ตอนเล่นเกมบอกหลายทีแล้วอาร์ต
วงก่อนไหม
อาร์ต อาร์ตบอก
มันในวงเลยนะพวกเนี้ย
โอเคโอเคโอเคปั๊มน้ำแป๊บนึง ไปลุย
อืม ได้เงินแบบนี้ดิ
มันเห็นผมแล้ว
เห็นไรแล้ว
มันอยู่ไหน
ตายกูซ้ำเรียบร้อย อ่ะหน้ากูตัวหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละ
ไป
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย
เหลืออีกตัวเหรอ
เออนั่นแหละ เฮ้ยเห็นแล้วเออสวยแล้วแหละ ของก
สวยู
จริง
มีแข่งรถที่อะไรเนี่ย
ที่รักแจ่ม
ไม่ชอบความรุนแรง
ไกล
ของที่รักผมพี่
โอ้ไม่ทราบ
แต่ว่าไม่มีผู้ชายแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย